สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็น อ่า อันนี้เป็นเขาเรียกว่านามบัตรนะพี่ เป็นนามบัตรนะพี่ดูนะครับ จะมีรูปถ่ายหลังตะวันนะพี่ดูนะครับ เห็นไหมพี่ เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ พี่ดูนะครับ เป็นนามบัตรหลวงพ่อกวยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ ด้านหลังตอกตาวัดนะพี่ แล้วก็มีอักขระลายยันต์นะพี่ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอา ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นนามบัตรนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับ เห็นไหมพี่ จะมีขีดเนื้อเกินนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เสมาแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ หน้าตาคมชัดจะมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับ ในโค้ดที่ตอกจะมีขนแมวด้วยนะครับพี่ ดูครับ เห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ครับ มีตัวทอด้วยพี่เห็นไหมพี่ มีตัวทอด้วยนะครับ ดูครับ เส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ครับ ปศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ปศสองห้าหนึ่งแปด ดูครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อโสธรนะพี่ เป็นกรมตำรวจนะพี่ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะพี่ ดูครับ มีเลขโค้ดที่ก้นนะพี่ มีเลขโค้ดครับ ห้าแปดสองสองนะครับ ห้าแปดสองสองนะพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อ สามเค หรือว่าสามกษัตริย์ พี่ดูเส้นคอพี่ คมชัดพี่คมชัดเลยพี่ดูนะ เหมือนเส้นขนมจีนเลยพี่สวยเดิมมากพี่ ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อทวดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด อันนี้เป็นรุ่นสามนะพี่ บล็อกสองจุดนะครับพี่ดูครับนะพี่จะมีสองจุดเห็นไหมพี่ เป็นเนื้อบาก้านะพี่ เป็นเนื้อบาก้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมหน้าท่านจะใหญ่นะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเลยครับ ดูครับ ดูครับผมเอา หกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวด เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ดูครับ หลังเตารีดนะครับ ปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับพี่หลังเตารีดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ เป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ ผมเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเป็นพระกุอ่าท้ายญาตินะพี่ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่เขาเรียกว่าพิมพ์ชีโบนะพี่พิมพ์ชีโบนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ สวยๆน้ำเดิมเก่าๆเลยครับ ดูครับเป็นพิมพ์ชีโบนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะพี่พิมพ์อ่าเจ็ดชั้นนะพี่พี่สังเกตด้านล่างพี่ดูครับ จะมีเส้นด้านล่างพี่ดูครับ คมชัดพี่จะมีเส้นใต้ล่างนะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเกศชัยโยเจ็ดชั้นนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยมากพี่เก่ามากเลยครับ ดูขอบนะครับ ดูครับ ดูด้านหลังนะพี่ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า เป็นปกนะครับ เป็นปกหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ นะครับ เป็นปก หลวงเอ้ยไม่ใช่หลวงปู่ทิมพี่ขอโทษทีพี่ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะพี่ขอโทษทีนะครับ เป็นปกปู่ทิมซะแล้ว นะครับ เป็นปกนะพี่ หลวงปู่อ่าสุขนะพี่วัดป่าคลองมะขามเฒ่านะพี่ ด้านหลังมีจานนะพี่ดูนะครับเขาเรียกว่าเนื้อเปียกทองนะพี่เป็นเนื้อเปียกทองครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ เป็นปกเล็กนะพี่ปกเล็กนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูนะครับ มีจานด้านหลังนะครับนะครับเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะเนื้อเปียกทองใช่ไหมพี่เนื้อเปียกทองนะครับ เอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ได้เม็ดแตงมาสองอันนะพี่ดูนะครับ เม็ดแตงนะพี่ แต่คนละบล็อกกันนะพี่คนละบล็อกนะพี่เดี๋ยวให้ดูองค์แรกครับ อันนี้เป็นบล็อกนอแตกนะครับ นิยมนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อปากก้าพี่เนื้อปากก้าดูครับ นะครับเป็นบล็อกนอแตกนะพี่โอ้ นะครับเป็นบล็อกนอแตกนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่นอจะมีขีดพี่ดูพื้นเหรียญนะครับ เห็นพี่จะมีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ ดูครับ เขาเรียกว่าหน้าโดราเอมอนใช่ไหมพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะพี่ น่าจะปีศูนย์แปดนะพี่ปีศูนย์แปดอันนี้จะเป็นเหมือนวงเดือนนะพี่เป็น อ่าบล็อกวงเดือนนะพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ แต่บล็อกเมื่อกี้ ดูดูหนังสือจะแพงกว่าอันนี้จะถูกกว่านิดนึงนะพี่ไม่เยอะไม่ต่างกันเท่าไหร่พี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้พี่เห็นไหมพี่ ผมว่า ดูครับว่าของเลียนแบบทำยากนะพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับผมว่าดูดีมากเลยพี่ดูคมเลยพี่ ดูครับ ผมเอาห้าร้อยเท่ากันพี่เอาห้าร้อยเท่ากันนะพี่ เป็นเนื้อปากก้าพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อพันนะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพันน่าจะปีศูนย์หกนะพี่น่าจะปีศูนย์หกเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่เนื้ออัปปาก้านะครับดูนะครับสวยมากพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ นะครับเป็นวัดบางสะพานรุ่นสองปีศูนย์หกนะพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยครับเดี๋ยวตีกล้องให้ชมเดี๋ยว ดูนะครับ ดูครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพันนะพี่ดูครับ รุ่นสองปีศูนย์หกนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับ ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ รุ่นส่งน้ำนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูนะครับ ดูครับพี่สังเกตที่สอเสือเห็นไหมพี่จะมีขีดยาวออกมาครับเลขห้าซ้อนเห็นไหมครับพี่เลขห้าซ้อนนะพี่ครับยอหญิงมีขีดออกมาเห็นไหมงองูแตกนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูขอบนะครับ ตัดแล้วก็ฉีกนะพี่ขอบนะครับ ดูครับวัดช่องแคนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆมี ขีดตรงนี้พี่ดูนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับวัดเขาได้อิฐนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกสวยๆเลยครับดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูครับหน้าตาคมชัดจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูจะมีขนในหูเลยเห็นไหมครับ ที่ศีรษะท่านจะมีขีดนะครับดูครับเป็นรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะพี่ดอเด็กขีดตรงนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมพี่ดูขอบนะครับ ดูครับ มีบ่านะพี่ดูครับเหรียญมีบ่าสองฝั่งเลยนะครับ ดูครับ มีบ่าสองฝั่งเลยพี่รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะครับปีศูนย์ห้าพี่ดูครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะพี่ปีศูนย์ห้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ดูครับพศ สองสี่แปดสี่นะครับพี่ดูนะครับที่ตัวหนังสือจะมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับ ดูนะครับพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับขอบนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูนะครับ ผมเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทพี่สวยมากพี่ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อนวะก้นเงินนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับพี่ดูลูกประคำที่กลมคมชัดพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับต่อโค้ดศาลาพี่ต่อโค้ดศาลาองค์นี้มีดัมเมอร์ด้วยพี่สองแปดแปดนะครับองค์นี้มีดัมเมอร์ด้วยครับ ครับ นะครับเป็นเนื้อนวะก้นเงินนะพี่ กิ่งดังนะพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับมีตัวเลขด้วยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเป็นพระแหวกม่านนะครับเป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับเป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆดู ดูครับพี่เส้นหน้าผากพี่คมชัดพี่ ดูครับสวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับที่งวงช้างจะมีขีดเนี่ยนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะพี่อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ ดูครับน่าจะเป็นเนื้อเงินผมเอา เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อสบู่เลือดนะพี่เนื้อสบู่เลือดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับดูครับสวยเดิมพี่เป็นบล็อกหัวขีดนะพี่ดูนะครับหัวขีดหูขีดนะครับ แสงสะท้อนนะพี่ นะครับ ดูครับแสงมันสะท้อนพี่นะครับเห็นแล้วพี่มีขีดนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่อาจารย์โลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับจะมีเลขนี้ครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ครับมีขีดตรงนี้นะครับ สวยพี่สวยเลยครับเหรียญจะหนานะครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดได้มาหลายองค์อยู่นะพี่พ่อทวดนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพี่หลังวงเดือนนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับหลังวงเดือนนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่ด้านหน้าตัวทอจุดนะพี่ด้านหน้าทอจุดนะครับดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นพระผงปากน้ำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับดูครับอันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองพี่ดูครับเคลือบแลกเกอร์เลยพี่เก่าๆเลยครับ ดูครับผมเอา เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเก่าๆพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับด้านหลังจะเป็นอ่ากรมหลวงชุมพรนะพี่อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาพี่ไม่ใช่บล็อกล้อขีดนะครับ บล็อกล้อขีดจะนิยมสุดนะพี่ สวยๆพี่อันนี้ตาขีดนะพี่ดูครับจะมีขีดตรงนี้ครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับจะมีข้างตาพี่จะมีขีดด้วยนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ ดูครับ ดูครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อกระไหลทองนะพี่หลังยันสีพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูนะครับ รับหลังยันสีนะครับ ดูนะครับพศสองห้าไอ้สองสี่หกเจ็ดนะครับสองสี่หกเจ็ดนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อ่า หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่ารูปหล่อโบราณนะพี่หลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับรูปหล่อโบราณนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ ก้นอุดข้างนะพี่ก้นอุดข้างนะพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาลายธงชาตินะพี่ดูครับแดงขาวนะพี่น้ำเงินนะพี่ดูนะครับเก่ามากพี่ดูนะครับ ดูครับเหรียญคล้ายเหรียญอาร์มนะพี่ด้านหลังมีจานนะพี่ด้านหลังมีจานนะครับ ดูนะครับเป็นทรงคล้ายๆเหรียญอาร์มนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญอ่าเขาเรียกเหรียญน้ำเต้านะพี่หลวงพ่อทวดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าพิมพ์หน้าหนุ่มหน้าแก่นะพี่เขาจะมีสองพิมพ์หน้าหนุ่มกับหน้าแก่นะครับดูนะครับ สวยพี่ดูครับตัวหนังสือคมชัดเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยเอาห้าร้อยพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญ อ่าลายสลุเหรียญแกะสลุนะพี่ดูครับ หลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับ ครับ สวยพี่สวยนะครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ นะครับเป็นเหรียญสลุนะพี่พศ สองห้าหนึ่งแปดนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ อายุเก้าสิบหกปีนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูด้านหลังนะพี่ ดูนะครับ ดูครับพี่ มีรอยเชื่อมปิงนะพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับผมเอา อ่า ห้าร้อยพอพี่ห้าร้อยพี่ดูครับมีรอยประกบนะครับเป็นหล่อประกบนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับดูครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูนะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ รายการนี้เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพศสองสี่แปดสองนะพี่เป็นเหรียญแกะสลุนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ สวยพี่เก่ามากเลยครับดูครับดูครับ ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับ ดูครับพศสองสี่แปดสองนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ปีสองสี่หกศูนย์นะครับดูครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่พศสองสี่หกศูนย์นะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ชะลูดนะพี่ดูครับ ออกปีศูนย์ห้าพิมพ์ชะลูดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยดูด้านหลังนะพี่เก่าพี่เก่ากึกเลยครับเก่ากึกเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทพี่เป็นพิมพ์ชะลูดนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่เหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะครับพศ สองสี่แปดสี่นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รุ่นจอเจริญลาภนะครับรุ่นจอเจริญลาภนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับขอบกระบอกพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปีศูนย์สี่นะครับพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับวอลแหวนมีเนื้อเกินกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบกงสโลปิ้นลงมาพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ครับแล้วหูห่วงเป็นปิ้นเลยนะครับ ดูครับ ตำหนิติดครบนะพี่ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยพี่ดูนะครับ มีตัวตัดระหว่างเขานะครับเอาหกร้อยนะครับต่อมารายการสุดท้ายเป็นหลวงพ่อกวยพี่เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะครับด้านหลังจะเป็นตาวัดมีชีวรและมีรูปเหมือนตาอ่ามีรูปมดอ่ะพี่ตาเป็นรูปมดพี่ดูนะเป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าหมดแล้วครับพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้าทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม